ฮวกกัน อันนี้ล้างไปหลายน้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องล้างออกดีดีแล้วก็เอาขี้เพิ่นออกดีดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้ำใสสะอาดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ บัดนี้เอาขี้มันออกแล้วเด้อจ้ะ ภาษาอีสานเพิ่นเอิ้นว่าใส่ขี้ฮวกนั่นล่ะพี่น้อง ไปบัดนี้เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการ อั่น อ่อมกันว่าเฮ็ดจั่งใด อันนี้แมงตัวนี้แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง เติบเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเอาไป อ๋อน้ำหน่อยหน่อยเนาะจ้ะเนาะ สิได้กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าแซ่บแซ่บแต่ว่าเข้ากันก็น่าสิเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้ะ นี่คือฮวกที่เราใส่ขี้แล้วล้างน้ำเอี่ยมสะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตำพริกสดเนาะจ้ะจักสามเม็ด แล้วก็ใส่กระเทียมจักสองกีบ แล้วก็ใส่หอมแดงเนาะจ้ะ ใส่หอมแดงจักสองหัวสามหัวเนาะพี่น้องเนาะ ตำพอบุบบุบเด้อจ้า บ่ต้องตำละเอียดหลายดอกจ้า ตั้งกระทะได้เลยจ้า เอากระทะตั้งแล้วก็เอาน้ำใส่เนาะพี่น้องเนาะ เอาใส่กระทะได้ละแกงง่ายพี่น้อง เอาน้ำใส่จักหน่อย เพราะว่าเราสิเอาะสิอ่อมซื่อซื่อบ่ต้องใส่น้ำหลาย น้ำเดือดแล้วเราก็เอาพริกแกงที่เราตำหว่างหั้นใส่ลงไปเนาะจ้ะเนาะ เอาพริกแกงใส่ ปล่อยให้น้ำเดือดอีกจักหน่อย เราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เอาเกลือใส่ลงไปแล้วก็ใส่ผงนัวหรือผงชูรสล่ะจ้ะ แล้วแต่มักใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาร้า ตอนเราใส่น้ำปลาร้านี่ก็น้ำเดือดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ จั่งบ่คาว ใส่น้ำปลาร้าลงไปกะเอาตามเรามักล่ะจ้ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็สิเอาฮวกที่เราทำความสะอาดไว้ลงไปเนาะจ้ะเนาะ เทลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ท่าให้เพิ่นสุกจักหน่อย น้ำก็เดือดปุดปุดขึ้น เราก็เอาผักใส่ ผักที่แม่เจี๊ยบใส่นี่ก็มีผักชีลาว มี อั่น ใบแมงลัก มีไอ้ใบอ่อมแซบ แล้วก็ใบพริกเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลย พอใส่ลงไปแล้วเราก็คนให้เพิ่นเข้ากันแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะ โคเลโคเลให้เข้ากันเลย แล้วก็ อั่น วางไว้บ่ต้องไปคนหลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปล่อยไว้จักหน่อยให้เพิ่นเดือด เสียงน้ำเดือดปุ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 ดแล้ว พอใกล้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเราตั้งไว้โดนเติบแล้ว สุกแล้วเราก็ตักลงมา แล้วก็เอาข้าวคั่วใส่ ใส่ข้าวคั่วสิได้หอมหอมเนาะพี่น้องเนาะ อ่อมเรา คนคนจักหน่อย พอเราใส่ข้าวคั่วแล้วก็คนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะอ๋อมฮวกจ้า